เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบา โชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรง เพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผน เงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้น ไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงคลิปพิเศษนะคะ พระเสาร์มีการโยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะ ส่งผลอย่างไรนะคะกับชาวพฤษภบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ชาวพฤษภนะคะ ในเรื่องของดวงดาวก่อน พระเสาร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่นะคะ ได้มีการโยกย้ายนะคะ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ โยกย้ายไปที่ลัคนาราศีมีนนะคะ แล้วก็อยู่นะคะ ตรงนี้ไป ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ มองว่าเกือบเกือบสองปีประมาณ สอง ปีด้วยกันนะคะ เขาอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนลาภะของชาวพฤษภค่ะนะคะ เรือนลาภะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงินทอง การทำมาค้าขายนะคะ โชคลาภที่ได้จากการงาน โชคลาภที่ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ นะคะ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เขามาจาก เรือนที่เรียกว่าเรือนสุภะของคุณ เรือนสุภะเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนรู้ทางโลก และทางธรรมหรือทางจิตวิญญาณด้วย นะคะ เรียกว่าเป็นการพัฒนาตัวเองเต็มขั้นเลย นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศด้วยนะ เพราะฉะนั้นคราวนี้นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยหลายๆท่านก็บอกว่าเป็นดาวหนัก เป็นดาวใหญ่ เพราะว่าเขาเป็นดาวใหญ่ การ work ร่วมกันกับเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ หลายท่านก็บอกครูโหรหลายคนบอกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ ก็ถูกต้องนะคะนะ แต่ว่าคราวนี้เขาไม่ได้เข้าคุณนะคะ เขาไปเข้าอยู่ในเรือนลาภะ มันก็มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ต้องระวัง ในส่วนเรื่องที่ต้องระวังนั้น ส้มจะบอกว่าคุณก็แค่ทำงานร่วมกันกับเขา คุณก็แค่ทำงานร่วมกันกับเขา ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ เป็นดาวที่จะมาใจร้อนขัดกับเขาไม่ได้ นิ่งให้เป็น ใจเย็นให้ได้ในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้คุณ work หรือพัฒนาตัวเองร่วมกันไปกับเขา ไปเป็นทีมเดียวกับเขาแล้วจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นในคราวนี้ดาวเสาร์มาจากเรือนสุภะใช่ไหมคะ แล้วมาอยู่ในเรือนลาภะของคุณ เพราะฉะนั้นส้มมองแบบนี้ค่ะว่าเรื่องที่ดีก่อน เรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ส้มมองว่าในในช่วงก่อนหน้านี้ก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเข้าเรือนการงานของคุณดูซิว่ามันจริงไหม คุณไม่ได้พักเลยชาวพฤษภ แล้วก่อนหน้านี้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่า พอเขาเข้าเรือนการงานคุณ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะไม่มีงานทำนะคะ ก่อนหน้านี้คือชาวพฤษภหลายท่านนะคะ ใช้คำว่าอึดถึกทนได้ดีจริงๆนะคะ คือแบบไม่ต้องกลัวไม่มีงานทำกลัวทำงานไม่ทันดีกว่า ช่วงก่อนหน้านี้ พอมาในตอนนี้นะคะส้มมองว่าชาวพฤษภนะคะ มันเหมือนกับว่างานจะเบาลงอะคุณ จริง มันมีความรู้สึก ส้มมีความรู้สึกว่าคุณเองนั่นแหละ ถ้าคุณทำงานร่วมกันกับเขาได้เป็นอย่างดี คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องพัก คุณจะต้องเริ่มพักในบางอย่าง เพื่อให้โชคลาภที่ง่ายๆเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้น ในเรือนสุภาเกี่ยวข้องกับการนั่งสมาธิสวดมนต์ฝึกสติได้ด้วยนะคะ จิตใจที่คุณเชื่อมั่นในคุณงามความดี จิตใจที่ผ่อนคลาย ปล่อยให้ตัวเองได้พักบ้าง และมีสติมากขึ้น มันจะทำให้การงานของคุณน่ะ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรหนักเกินไป มันจะมีความสำเร็จในเรื่องการงานทำธุรกิจลูกค้าเข้าเยอะมากขึ้นนะ ถ้าคุณเนี่ยแบบพัฒนาทางด้านแบบสติปัญญามากขึ้นน่ะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรหนักเลยจริงๆ คิดดี เน้นการคิดดี เพราะเรือนสุภาชอบความคิดดีนะคะ คิดดีมีสติ บอกเลยว่าคุณจะได้รับโชคลาภทั้งในเรื่องของการงาน เงินเพิ่มเงินเสริมนะคะ รวมถึงในเรื่องของโชคลาภจะมีอยู่เนืองๆด้วยโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ แต่ยังไงก็เอาพอประมาณนะ ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ก็เป็นหนึ่งในดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภแล้วไม่อยู่ในเรือนลาภะ ส้มมองว่าคุณมีโชคนะคะ โอเคมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง มีอะไรอยากจะบอกนะคะ ใบแรกนะคะในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายเนี่ยขึ้นไพ่สองไม้เท้าหัวกลับคุณกังวล ขี้กังวล บางทีหลายคนอยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากเรียนต่ออยากไปต่างประเทศแต่ไม่รู้ไม่มั่นใจไม่รู้ว่าเราจะเอาเงินที่ไหน ไปเรียนมันมัน มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ส้มพูดอะ ว่าพอเข้าเรียนสุภาเนี่ยโอกาสในเรื่องของการเรียนการศึกษาการทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ามาซึ่งชาวพฤษภพอเวลาดูคลิปนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกว่ามันจะมาจากทางไหน มองไม่เห็นทางเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณยังมองไม่เห็นทางในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ในเรื่องความก้าวหน้าในเรื่องของงานแต่ แม้ว่าคุณจะไม่มั่นใจหรือว่าคุณมองไม่เห็นทาง นะคะแต่คุณยังจะทำต่อไปแบบไม่หนักเกินไป คุณคุณยังจะพัฒนาตัวเองทำงานต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปในทิศทางที่คุณคิดว่าแม้ว่าไม่มั่นใจแต่คิดว่ามันไม่เดือดร้อนใครแล้วมันดีคุณจะทำต่อ อันนี้คือ King of Swords หัวกลับส้มมองว่าคุณจะไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่เอาอีโก้ตัวเองเป็นที่ตั้ง ลดอีโก้พร้อมที่จะเรียนรู้เป็นน้ำไม่เต็มแก้วตรงนี้ทำให้คุณได้รับโอกาส หรือได้รับเงินทองพร้อมที่จะไปเรียนรู้ ได้รับเงินทองพร้อมที่จะเป็นทุนการศึกษาคือมันเหมือนกับคุณจะได้รับโอกาสเพราะอะไร ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงปีหกเก้านะ ปังมาก นะคะ เก้าเหรียญคุณรับพลังงานดีๆเลยเงินแสนเงินล้านมาแน่โดยเฉพาะ โดยเฉพาะนะในช่วงเอ่อ ตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย เตรียมเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงนี้ชาวพฤษภอย่างที่บอกแหละความไม่มั่นใจมันก็มีสิ่งที่ดีตรงที่ว่าทำให้คุณเนี่ย เอ่อยังทำต่อเนื่องคุณไม่มั่นใจแต่คุณเป็นน้ำไม่เต็มแก้วผู้หลักผู้ใหญ่รักคุณมากๆไม่ว่าคุณจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงการทำงานแบบไหน ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานให้เงินเพิ่มเงินเสริมเอ็นดูคุณมากเลยเพราะคุณเป็นน้ำไม่เต็มแก้วไง คุณน่ารัก นะคะไพ่ใบนี้คือไพ่เสน่ห์พารวยเสน่ห์มหารวย เสน่ห์ทำเงินแสนเงินล้านบอกเลยว่าคุณได้รับมีงานยาวๆมาแน่นอน มีเงินด้วยเงินยาวๆเงินยาวแน่นอนส้มบอกแบบนี้เลย นะคะเงินยาวงานยาวดูแลตัวเองได้บางคนนะร่ำรวยจนถึงขนาดว่า ไม่ต้องมีแฟนก็ได้อะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยอะนะคะ แต่ในช่วงแต่แต่ในช่วงปีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งมีสิ่งที่คุณจะต้องระวังนิดนึงแต่มันก็ เอ่อเขาเรียกว่า คือคือเหมือนกับว่า ดูแลได้นะเออแบบอยู่ห่างๆได้ระวังได้นะคะขึ้นไพ่ Judgment หัวกลับค่ะจะมีคนเขาเรียกว่ามารผจญ มาเข้าหาคุณมาหลอกมาลวงคุณ ให้เรามาระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ มาหลอกมาลวงคุณนะคะ หลอกลวงเรื่องอะไร มันขึ้นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ อาจจะอยากมาร่วมหุ้นร่วมทุนด้วย หรือเป็นคนที่เข้ามาในเรื่องความสัมพันธ์ ขอแต่งงานเลยนะคะ ขึ้นไพ่หกไม้เท้าหัวกลับ จริงๆหก จริงๆหกไม้เท้าเนี่ยถ้าเป็นหัวตั้งมันคือชัยชนะในเรื่องงานเลยนะคุณ มันคือการได้โยกย้ายไปอยู่จุดที่ดีหรือว่าอยู่นิ่งๆมันก็มีชัยชนะคุณในเรื่องงาน ซึ่งจริงๆมันเริ่มเห็นแล้วตั้งแต่ช่วงปลายปีหกเก้า แต่ถ้าคุณเลือกเอาง่ายๆ ถ้าชาวพฤษภเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาขอคุณแต่งงาน ขอคุณร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะ แต่งงานกันนะ ในเวลาที่คุณประสบความสำเร็จแล้ว หรือเริ่มเห็นความสำเร็จของคุณโดยที่เขาไม่ได้จริงใจ การไปสู่ความสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะช้าลง หรือไม่เจอความสำเร็จ คุณจะเลือกอะไร แต่ถ้าคุณเลือกงานและเลือกไม่หุ้นส่วนกับคนที่คุณก็รู้ว่าไม่จริงใจ คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องงานอีกครั้งหนึ่งแบบพีคสุดๆนะคะ ในช่วงปี เจ็ดสิบ เจ็ด ต้นปี เจ็ดหนึ่ง ปลายปี เจ็ดสิบ ถึงต้นปี เจ็ดหนึ่ง ให้คุณเลือกเอา ส้มจะบอกว่าส้มไม่ห้ามคุณ แต่ว่าถ้าเป็นส้ม ส้มเลือกงาน ส้มไม่เลือกหุ้นส่วนกับคนที่เคยหักหลังเรา ส้มไม่เลือกที่จะมีความรักความสัมพันธ์กับคนที่เพิ่งเข้ามาตอนที่เรามีชีวิตดีหรือพึ่งพาตัวเองได้แล้ว แต่เลือกเอานะ แต่ส้มบอกว่าถ้าเป็นส้มส้มเลือกประมาณเนี้ย มาดูกันในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจหรือหักหลังคุณนะนะ แต่ว่าเลขที่เกี่ยวกับเขาจะให้โชคคุณ เป็นพลังงานแบบตอบแทนอะทดแทน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ผู้หญิงที่ขยันทำงานที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคได้ หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ก็ได้นะคะ ขอบคุณชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักอ่าเงินเข้าเป๋าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไวมีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็เดินสายแซบก็ไป ใครไม่เชื่อก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแต่ยอดกูปังทุกลาย